เราน่ะตัดสินใจอะไรผิดหลายอย่างเสมอนะ แต่ว่าฉันไม่ได้มองว่าเธอผิดเลยนะ เธอน่ะคือนักสู้ศรีติ เธอน่ะเป็นคนที่เก่งมากเลย ฉันอยู่ข้างเธอเสมอนะ
ขอบคุณนะวิษณุ ฉันรู้ว่าเธอน่ะอยู่ข้างฉันเสมอ แต่ช่างเถอะ ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ นี่มันดึกมากแล้ว เธอนอนเถอะนะ ฝันดีนะ
ฝันดี อยากจะโอบกอดเธอเอาไว้ ดึงเธอเข้ามากอด กอดเธอคนเดียว ดึงเธอเข้ามากอด yes เอ้ารากินี หายไปไหนมาเนี่ย รู้ไหม ว่าสีตีเนี่ยมาที่นี่ด้วยนะนั่งตรงนี้เลย และยิ่งกว่านั้น สีติมองหน้าฉัน จับมือฉันด้วย แถมยังบอกว่าวิษณุ เธออยู่ข้างฉันเสมอ ให้กำลังใจฉันตลอดเลย แล้วสีติก็เข้ามาใกล้ฉันใกล้ชิดกันมากขึ้นฉันเนี่ยขอบคุณเธอมากเลยนะ ใกล้กันจนขนาดที่เกือบจะ <laughs>
นี่พูดจบหรือยังเนี่ยฮะมีอะไรจะพูดอีกหรือเปล่าถ้างั้นก็พูดให้จบไปเลยนะวิษณุ นายเล่นเกมมามากพอแล้วนะเข้าใจไหมได้เวลาที่นายน่ะจะเลิกเล่นละครได้แล้วนะ แล้วคอยดูนะว่าฉันน่ะจะปิดฉากนายยังไงบ้าง
วู้ ยังงั้นเหรอ ก็ลองดูซิเอาเลย แต่ว่าฟังให้ดีนะรากินี เรื่องมันมีอยู่ว่าโบ เธอน่ะช้าเกินไปแล้ว ตอนนี้สีติ เริ่มใจอ่อนให้กับฉันแล้วล่ะ
รู้ไหมวิษณุ ตอนที่หมาเนี่ยมันเข้าบ้านเรามา มันก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะกลายเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นนะรู้ไหมฮะ หมาก็คือหมาอยู่บนยังค่ำน่ะแล้วฉันน่ะก็จะส่งมันกลับไปที่เดิมให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่านี่น่ะมันก็คือ การท้าทายของรากินีสิงห์
<laughs> ดี ดีมากๆเลย งั้นก็ได้ ฉันขอรับคำท้าเธอก็แล้วกัน อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอเก่งแค่ไหน งั้นเอางี้นะ เราสองคนเนี่ย มาตั้งเส้นตายกันเอาไหม เห็นนาฬิกาทรายนี่ไหม ทรายกำลังร่วงหล่นลงมาทีละนิดทีละนิด และเมื่อมันหมดเวลา สีติ ก็จะเลิกกับใบจู และเมื่อถึงตอนนั้น เมื่อเวลามันหมดลง สีติ ก็จะมาอยู่ในอ้อมแขน ของฉันคนนี้คนเดียว
ฉันว่าเธอน่ะน่าขยะแขยงนะ เป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดเลยวิษณุ แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ว่านายฟังเอาไว้ก็แล้วกันนะ ว่าก่อนที่ทรายทั้งหมดเนี่ยมันจะร่วงหล่นลงมาทั้งหมดน่ะ ฉันก็จะเปิดโปงตัวตนของนายให้ครอบครัวได้รู้เอง ฉันคนนี้นี่แหละ
โอ้โห เดี๋ยวสิรากินี ฉันยังพูดไม่จบเลยจะรีบไปไหนเล่า ยังไงแล้วก็ ถ้าหากว่า เรื่องนี้ฉันแพ้แล้วก็ เฮ้ยโอ้ขอโทษทีขอโทษที ยังไงฉันก็ไม่แพ้หรอกอย่าหวังเอาไว้เยอะล่ะ ถ้าหากว่าฉันชนะ เธอต้องก้มลงคุกเข่าแทบเท้าฉัน แล้วเธอก็ต้องคลานมา กราบรองเท้าของฉัน เก็บพลังงานของเธอเอาไว้ไปช่วยใบจูกับสีติดีกว่านะ เพราะว่าใบจูเนี่ยมันกำลังจะแพ้แล้วล่ะ ไปได้แล้วไป
อย่าลืมก็แล้วกันนะ
เวลาไม่รอแล้วนะ ทำเป็นผู้พิทักษ์โถ่เอ้ย <laughs> ติ๊กตอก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 
นี่ดุรดีจะนั่งตรงนี้ทำไมกันเล่าไปเตรียมของไหว้ได้แล้ว เราเตรียมทุกอย่างตามที่แม่บอกแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะโอเคทุกอย่างเรียบร้อย
วางไว้ เอ๊ะแม่ดิบยาควรจะอยู่ที่นี่นะมันจะได้ครบคนนะ
อันนี้จะห่วงทำไมกันเล่าฉันคุยกับแม่แล้วนี่ฟังให้ดีนะฉันไม่ยอมให้แม่พลาดงานหรอกนะเข้าใจไหม ฉันทำพิธีนี้เพื่อลูกของรากินีเขาเพื่อขอพรให้กับสีติ แล้วก็วิษณุด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งแม่ก็ฝากพรมาแล้ว
พระสัตยานารายาให้พรพวกเราแน่นอน
<coughs> ใบจูไหนช่วยฉันทำพวงดอกไม้หน่อยสิ
รากินีเดี๋ยวฉันไปเข้าครัวก่อนนะ
สีติ เดินหนีเธอไปทันทีเลย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปช่วยสีติเองนะนายจัดการตรงนี้
อันนี้รากินี
ไงว่าไง
เธอลืมว่านี่ไปอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างต้องโอเคพ่อครับ ทุกคนมีความสุขดี ในบ้านเราวันนี้นะครับอ้อมีคนโทรหาพ่อด้วยนะโครงการที่พัฒนาราบรื่นดีนะครับ
อนุรักษ์คะไหนคุณช่วยส่งโรลีมาหน่อยสิคะ
นี่พี่ พี่สะใภ้ดูนี่สิทรายมันกำลังร่วงหล่นลงมา รีบเข้าละ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ เตรียมกราบรองเท้าฉันได้เลยจำได้ไหม ว่าเราท้าอะไรกันไว้ นี่พี่สะใภ้พี่ทำงานตลอดเลยดูสิจมูกพี่เนี่ยมันแดงหมดแล้วนะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ดีกว่านะมา
ฉันเช็ดเองได้
เร่งมือเข้าล่ะ ลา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 
นี่รู้ไหมวิษณุความดีของคนเราน่ะเอาชนะเวลาได้เสมอนะ เข้าใจเอาไว้ด้วยล่ะ
โอ้
แล้วก็อย่าห่วงฉันน่ะไม่หมดเวลาแน่ๆ
ดูเหมือนจะไม่นะ
ใบจู
มันดูหนักมากเลยอะ
นี่มันอะไรเหรอเหมือนกรอบรูปเลยนะเนี่ยฮะ
อ๋อของศรีตินะ
วางไว้ตรงนั้นล่ะเดี๋ยวฉันดูทีหลัง ตอนนี้พิธีเริ่มแล้วมานี่เถอะ ส่งมา
นี่มันหนักนะ
ไม่เป็นไรฉันขอดูหน่อย
บอกว่ามันหนักไง
พี่ดูลารีคะมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมได้สิได้นี่ใบจูถือของไหว้ไว้นะ มานี่มา ฉันคิดว่านี่น่ะ น่าจะเป็นรูปของพระเจ้าที่สวยงามที่สุดเลยนะเนี่ย
พี่ดุลารี นี่เดี๋ยวนะนี่เอามานี่มาเอามาเถอะนะเอาอย่างนี้นะพี่ไปเอายาของพ่อมาจากห้องให้หน่อยได้หรือเปล่าล่ะฉันวานหน่อยนะพี่เดี๋ยวฉันถือเองนะ
นี่กระดาษมันจะบินเข้าไปในกองไฟระวังหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ฮะ
ถอย ลุกขึ้นลุกขึ้นเป็นไรไหม
อนุรักษ์ฉันโอเคค่ะแต่ว่าคนที่มันวางแผนนี่ใครก็ตามที่ส่งมันมาน่ะของขวัญของพวกเขาเสียหายหมดแล้วล่ะค่ะดูสิคะดูสิ ว่ารูปของคนคนนี้น่ะมันไหม้เป็นผุยผงหมดเลยอ่ะวิษณุดูสิคะดูสิ
ไม่เป็นไรรากินีแค่เธอไม่เป็นไรมันก็โอเคแล้ว
หลวงพ่อรอบรูปมันหล่นไปในกองไฟแล้วไม่นะจะเป็นไรไหมหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราจะทำพิธีกันต่อเลย
ถ้างั้นก็ตกลงหลวงพ่อ
พระเจ้าคะช่วยสีติกับใบจูไว้ด้วยเถอะนะคะ ให้พวกเราชนะด้วยเถอะ
เอาล่ะพิธีเสร็จสิ้นแล้วเอาของไปแจกที่วัดนะแถวๆนี้นี่แหละ
ได้ครับ
ไปหลังจากนี้บ้านจะสงบสุขแล้ว
ได้ ครับหลวงพ่อได้ครับ อนุรักษ์มานี่พาคุณสิงห์ไปหน่อย
นี่ดุรรีจ้าจัดการให้หน่อยนะป้าน่ะจะไปวัดก่อน
ได้เลยป้าเดี๋ยวหนูจัดการเอง
อันนี้มาทางนี้สิเดี๋ยวผมจัดการเองครับไม่มาอยู่นี่แหละเดี๋ยวเราก็มาแล้ว
พี่ดุลรีคะ ตอนนี้ฉันปวดหัวมากเลยนะคะถ้ายังไงฉันขอไปพักในห้องฉันก่อนนะ
นี่เสติ
มีอะไรสีติ เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้นะ
ไม่เป็นไรฉันโอเคขอบคุณนะ ใครเอาของพวกนี้มาเนี่ย ชุดแต่งงาน สร้อยแต่งงาน กำไล
เสติ ชัดเจนว่าเธอเชื่อใจวิษณุมากกว่าฉัน ฉันว่าเธอไปแต่งงานกับเขาเถอะ ฉันจะให้สร้อยแต่งงานกับชุดแต่งงานนี่กับเธอ เราอยู่ด้วยกันมานานฉันต้องให้ของขวัญกับเธอบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นของขวัญในวันแต่งงานของเธอ
ใบจูพิธีฮาวาน่ะมันจบลงอย่างราบรื่นนะเอาจริงๆเนี่ยมันจะทำให้ครอบครัวเราเจอแต่ความสงบสุขน่ะ
นี่มันบ้าอะไรกัน ฮะเพราะว่าฉันไม่ว่าอะไรเธอไม่ใช่ว่าเธอจะมาทำอะไรบ้าๆได้นะ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เธอเป็นใครถึงจะมาตัดสินชีวิตของฉัน
ฉันไม่เข้าใจอะ
แต่ว่าฉัน เข้าใจทุกอย่างเลยล่ะ เธออยากจะให้ฉันแต่งงานกับคนอื่น แต่ว่าฉันยังเป็นของเธอฉันแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้ ฉันน่ะจะหย่ากับเธอ ดีไหมล่ะ เอกสารหย่าพร้อมแล้ว เซ็นเลยไหมล่ะเราจะได้เลิกกันให้มันจบๆไปสักทีนะ
นี่พูดอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลย
แล้วใครล่ะที่เป็นคนเอาของพวกนี้มาเธอคิดว่าฉันบ้าหรือไงคิดว่าฉันโง่เหรอฮะนี่อ่านซะ ข้อความนี้มันส่งมาจากโทรศัพท์เธอ เธอจะบอกแล้วว่าเธอไม่ได้ส่งมาน่ะเธอบ้าหรือไงล่ะ
ผมไม่ได้ส่งผมจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เลิกดราม่าได้แล้วไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น แต่ว่าฟังฉันให้ดีๆนะว่าวันนี้นะ ฉันจะตัดสัมพันธ์กับเธอให้จบและฉันจะหย่ากับเธอให้ได้ในวันนี้
นี่เดี๋ยวก่อนที่ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ใจเย็นๆก่อนสิ
มาพูดตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะ จากวันนี้และจากตอนนี้ เราจะไม่ได้เป็นอะไรกันอีก